สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ Janoy ครับมื้อนี้ เป็ดพะโล้พี่น้องครับ เป็ดพะโล้เลยครับตัวใหญ่นะพี่น้อง3ตัวเลยครับเดี๋ยวก็เตรียมแล้วก็หั่นเป็นชิ้นแบบนี้นะครับ ที่จะลงหม้อเดี๋ยวมาเบิ่งหม้อพี่น้อง นี่เขาใส่ผงพะโล้สำเร็จลงไปแล้วนะครับผม นี่ก็เคี่ยวให้มันแตกกับรากผักชีนะครับนี่ครับ ผงพะโล้นะครับ อันนี้ก็เป็นผักพี่น้อง เป็นผักซี่นะครับ กระเทียมนะครับเดี๋ยวเราก็สิทุบกระเทียมใส่พี่น้อง เพิ่มความหอมนะครับ เพิ่มความหอมนะครับกระเทียมนะครับ ครับพี่น้องเขาก็ ทุบกระเทียมแบบนี้ทุบแบบหยาบๆพอนะครับ ไปใส่หม้อพี่น้องนี่ครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ เป็ดลงนะครับ เป็ดลงไปเลยนะครับ ลงไปเลยพี่น้อง ปึ๊บนะครับโอ้มีแต่ เนี่ยทั้งใส่ทั้งเครื่องในนะพี่น้องไป ลงไปเลยครับ หม้อบักใหญ่เลยพี่น้องไป ทั้งตับทั้งใส่นะครับ เขาก็เห็นเป็นชิ้นประมาณนี้นะครับพี่น้อง เห็นเป็นชิ้นนะครับนี่ประมาณนี้นะครับ เพราะว่ามันจะได้เปื่อยง่ายนะพี่น้อง ปึ๊บนะครับพี่น้องโอ้นะหม้อบักใหญ่เลยครับ มันไกลๆเลยพี่น้อง เต็มหม้อเลยครับ เป็ดไร่ทุ่งพะโล้นะครับผม พี่น้องเดือดดีแล้วครับผม โอ้หม้อใหญ่ๆครับ3ตัวพี่น้องได้หม้อใหญ่นะครับ เป็นไร่ทุ่งพะโล้นะครับ พี่น้องเขาก็ตุ๋นไปเรื่อยๆนะครับ ครับพี่น้องระหว่างเขารอเป็ดเปื่อยเขาก็ตำแจ่วไว้นะครับตำน้ำจิ้มไว้นะครับแล้วก็ต้มไข่ไว้ที่จะเอาลงผสมนะครับ อันนี้เป็นผักซี่ที่หั่นไว้ครับผม ขั้นตอนต่อไปครับใส่ไข่ไปนี่ไข่ที่เขาต้มนะครับ ต้มเลยครับ ใส่ไข่ลงไปเลยนะครับ นี่จะเป็นไก่ไข่ไก่พี่น้อง ใส่ลงไปเลยนะครับ บุ้มบุ้มบุ้มเลยพี่น้องปึ๊บ กำลังเดือดดีครับใส่ไข่ลงไปแล้วนะครับต่อไปนะพี่น้องเอาติดใส่นี่พี่น้อง นี่ครับ คะน้าลงไปนะครับล้างสดๆนะครับ ใส่ลงไปพี่น้อง คะน้าใส่ลงไปนะครับ นี่ สุดยอดพี่น้อง ให้ผักเปื่อยนะครับตอนนี้เป็ดก็เริ่มเปื่อยแล้วพี่น้อง นี่สุกแล้วนะครับเราก็จะตักผักขึ้นก่อนนะครับ คะน้านะครับ เป็นลำเลยพี่น้อง นี่พี่น้อง ไข่ก็น้องเขาไข่ติดแตกแน่พี่น้อง ชิ้นเป็ดพะโล้นะครับนี่ ผักครับวันนี้ พร้อมเสิร์ฟครับ